สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะ และวันนี้นะเราจะมาพูดถึงการอัปเดตใหม่จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าอัปเดตใหม่หรอก แต่ก็คือการอัปเดตของ Season Pass ในรอบนี้นะครับหรือก็คือ Royal Pass นั่นแหละฮะ ซึ่งมันก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในวันนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูของกันเลยดีกว่าละกันเนาะก่อนที่เราจะไปซื้อมันนะฮะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะฮะก็จะมีทางด้านของชุดที่แจกตอนเวลหนึ่งเลยเนาะถ้าเกิดเราซื้อ Royal Pass นะฮะซึ่ง ถามว่าดูโอเคไหมก็โอเคนะ แต่ถามว่าคาดูสวยไหมถือว่าใช้ได้นะฮะสำหรับเวลหนึ่งเนาะแล้วถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของตัง UC แล้วก็หน้ากาก อันนี้โอเคนะใช้ได้ใช้ได้ แล้วจากนั้นก็เป็น UC ของเล็กน้อยแล้วก็ emote เหรอ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง อันนี้ผมชอบ เฮ้ยอันนี้โอเค อันนี้โอเค แล้วก็ตัว RP แล้วก็ UC แล้วก็เวอร์15 ก็จะเป็นทางด้านของ อวตารนะฮะก็ดูโอเคนะฮะใช้ได้ แต่ผมชอบซีซั่นนี้มากเลยนะ คือผมชอบสีของมันนะฮะ เป็นโทนสีที่แบบจี๊ดจ๊าดดีนะฮะ ชอบดีชอบดี หลังจากนั้นก็ UC แล้วก็มีทางด้านของที่ห้อยกระเป๋าที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะ น่ารักใช้ได้เลยผมชอบสีมันมากเลยถือว่าใช้ได้นะ โอเคเลย แล้วก็จะเป็นท่าอุ้มลูกนะฮะหรือ cradle นะฮะ ก็ <laughs> กวนๆดีนะฮะหลังจากนั้นก็ UC แล้วก็หมวกกันน็อก อันนี้น่าจะเป็นหมวกกันน็อกที่น่าจะออกแนวดีไซน์เดียวกับกระเป๋าของซีซั่นก่อนนะฮะ ถ้าให้เดา ถือว่าเข้ากันมากๆเลยนะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะว่าเวล1เวล2เวล3จะดูเป็นยังไงเนาะ อาจจะมีสีที่คล้ายๆของกระเป๋าซีซั่นก่อนเนาะ ก็น่าลุ้นอยู่นะ ถ้าเกิดอย่างนั้นก็น่าใช้ด้วยกันนะฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของรถนะฮะ Anniversary Celebration Dacia นะฮะ เป็นรถที่เก๋นะ ผมชอบ อันนี้ถือว่าใช้ได้นี่ใช้ได้ แล้วจากนั้นก็เป็นทางด้านของกล่องมา โอ้ ในกล่องก็จะมีทางด้านของ UAC คันนี้นะฮะ แล้วก็ AK ถือว่าใช้ได้นะ ทั้งสอง skin ถือว่าดูดีนะฮะ แล้วก็ UC แล้วก็ท่าเต้น Twist นะฮะ ก็กวนๆเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ UC แล้วจากนั้นก็เครื่องบินนะฮะ ซึ่งเป็นลายที่ดูแบบ โดดเด่นมาก ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบจริงนะฮะ หลังจากนั้นก็กรอบรูป ก็สวยนะ เก๋นะ แล้วก็ชุด ถือว่าโอเคนะฮะ ใช้ได้เลย แล้วก็ M16 นะฮะ โอเคเหมือนกันเนาะ แล้วก็กล่อง แล้วก็ท่าเต้นแดงนะฮะ Emote แดงรอบนี้ก็โอเคนะโอเคไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ระเบิด Mr. Wolf Grenade นะฮะ อันนี้น่ารักมากแต่อยากรู้นะว่าแบบมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่านะฮะแบบเวลาโยนหรือ kill ได้มันจะขึ้นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่โดยรวมระเบิดดูน่ารักมากๆนะฮะหลังจากนั้นก็ UC แล้วจากนั้นก็กระทะ Lion Majesty ก็ดูโอเคนะใช้ได้ใช้ได้เรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นทางด้านของอวตารอีกแล้วนะฮะ Anniversary Season 12 นะฮะ อ๋อแล้วก็กระเป๋า โอเคโอเค ใช้ได้อยู่ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ไบสันนะฮะ skin นี้ก็ดูดีนะเนี่ยผมชอบลายแบบนี้มากเลย ชอบมากเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่ชอบ <laughs> แล้วจากนั้นก็ skin เวล100นะ skin เวล100รอบนี้มันจะมีให้เลือกเป็น2 skin เนาะระหว่าง skin นี้ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะฮะชอบสีของมันนะฮะใช้ได้เลยแล้วก็ skin นี้นะฮะซึ่งก็ดูเท่ไปอีกแบบเนาะเหมือนแบบ ให้เลือกระหว่าง2สไตล์ครับแบบเอาแบบ arcade arcade หน่อยๆแบบ แนวแบบเกมเกมนิดนึงหรือว่าจะเอาแนวแบบไซบอร์กอะไรประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าดูดีนะ แต่ผมก็น่าจะเอาชุดนี้นะฮะถ้าให้เลือกเนาะก็น่าจะเอาชุดนี้ เนี่ยฮะอันนี้ผมไปเอาหัวออกมาเนาะคือหัวคือดูน่ารักมากเลยแล้วดูดิตรงตาคือมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยน emote ได้เองอะอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งผมชอบมากนะฮะส่วนอีกอันก็เป็นประมาณนี้เนาะ หน้าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากนะฮะนอกจากจะแบบเรืองแสงแล้วก็หายไปเนาะ ตามเนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวาของหน้านะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นกันเนาะ หรือถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจจะจัดทั้ง2ชุดเนาะไม่รู้ว่าเขาจะให้แลกหรือเปล่าเนาะ อันนี้น่าสนใจ อันนี้คือกล่องจาก First Anniversary หรือก็คือของปีที่แล้วเนาะครบรอบ1ปี ซึ่งเขาเอากลับมาให้แลกเนาะแต่เหมือนจะมีของเพิ่มเติมนะฮะที่ไม่ได้อยู่ใน Anniversary ครบรอบ1ปีอย่างเช่นขาอันนี้ไม่ได้อยู่แต่สวยมากใช้ได้เลยนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย แล้วก็หัว ทั้งสองอันนี้เฮ้ยชอบหัวนี้มากเลยอะ Happiness แล้วเป็นของแดงด้วยนะประเด็นอะ คือผมสามารถสะสมได้อะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะอันนี้คือปีที่แล้วไม่มีนะฮะผมจำได้ว่าไม่มีนะอันนี้ด้วยนะคะแต่ปีที่แล้วมีอันนี้กับอันนี้เนาะซึ่งผมมีอยู่แล้วเนาะ อันนี้น่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจแต่มันก็จะมีทางด้านของ week 2นะที่ยังไม่มาเนาะอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรและนี่ก็ Twin Tail นะฮะเป็นผมเนาะซึ่งเหมือนผมมีอยู่แล้วมั้งได้มาจากปีที่แล้วเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าเต้นต่างๆเนาะ
I will cut you.
ที่มา จากปีที่แล้วนะฮะ ก็โอเค แต่ทางด้านขวามือนะฮะ Second Year Anniversary Redemption ก็จะมีให้แลกนะฮะสำหรับซีซั่นนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือกล่องที่ได้มาจาก RP นะฮะ และอันนี้ก็เป็นกล่องเสริม โอ้ มันมีให้แลกด้วย ครั้งนี้เหมือนจะไม่ให้แลกแบบการันตี แต่เหมือนจะให้สุ่มแทนนะฮะ อ๋อเหรอเนี่ย ใช่จริงๆด้วย มันมีทั้งหัวแล้วก็ชุดใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าถ้าเกิด RP ครบ100แล้ว มันจะให้หัวกับชุดมาด้วยกันเลยหรือเปล่า หรือว่าจะให้แค่ชุด เพราะถ้าเกิดให้มาด้วยกันทั้ง2ชิ้น เท่ากับผมได้ของแดง2ชิ้นเลยนะ อันนี้จะเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะฮะสำหรับซีซั่นเนี้ย ถ้าได้ RP มาผมก็น่าจะเอามาสุ่มชุดนะฮะ เพราะผมน่าจะเลือกได้สักชุดหนึ่งแต่ว่าก็อยากได้อีกชุดหนึ่งเนาะ นี่ก็น่าสนใจนะฮะ น่าสนใจ RP ครั้งนี้ผมว่าใช้ได้นะฮะ ถือว่าดีกว่าอันที่เป็น Wasteland นะ อันที่ออกแนวแบบทะเลทรายทะเลทราย ผมชอบอันนี้มากกว่าเนาะ ก็ไหนๆก็ไหนๆละ ซื้อเลยละกันเนาะ ซื้อแบบ Elite โอ้ มีอะไรให้ดูด้วย เฮ้ย โคตรเท่โคตรเท่ ถือว่าใช้ได้นะ โอเคเลยนะสำหรับผมเนี่ย มาอัปเกรดกันเลยแล้วกันนะฮะ ส่วนเราก็จะซื้อแบบ Elite Upgrade Plus นะฮะ เนื่องจากมันได้ของแถมเป็นกรอบนะฮะ แล้วก็เพิ่มเวล 25 ทันทีเนาะ มันก็คุ้มแหละถ้าเกิดเล่นแบบจริงจังเยอะๆเนาะ ก็ดีนะฮะ รับเลยละกัน อุ้ย ได้เต็มเลย ได้ชุด ได้คาทันที ได้หัว โอเคนะ แล้วก็อันนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆจะไม่ได้นะ ถ้าเกิดไม่ซื้อแบบ Elite นะฮะ ก็เก๋ดีนะ เอามาเก็บสะสมไว้เล่นๆ ว้าว แล้วจากนั้นก็เป็นรับ Mission License ถ้าเกิดเราสะสมแบบ ถ้าเกิดเราซื้อ RP ติดต่อกัน 3 ครั้งนะฮะ เราก็จะได้อันนี้ฟรีๆเลยนะฮะ ทุกซีซั่น ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะ แล้วก็มีให้ใช้แต้มจากซีซั่นที่แล้วอีก 500 แต้ม นี่ไง เพิ่มอีก 500 แต้ม ได้ลดเลย ผมว่าซีซั่นนี้ดูน่าจะคุ้มนะฮะ มันจะคุ้มมากๆแหละฮะ ถ้าเกิดตอนเวล100มาได้ทั้งหัวแล้วก็ตัวจริงๆอะนะ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ต้องลองดูนะฮะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันเขียนอยู่ข้างล่าง แปลว่าได้ทั้งชุดและได้ทั้งหน้ากากเนาะ อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม ซีซั่นนี้น่าจะคุ้มจริงนะฮะ สำหรับคนที่แบบสะสมฉายาหรือว่า อยากได้ของแดงอย่างน้อยชิ้นถึง2ชิ้นเนาะอันนี้คุ้มเท่าที่ดูนะฮะณตอนนี้นะถือว่าดูคุ้มมากๆใช้ได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปต่อนะฮะถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมเกมที่ถูกกว่าการเติมในตัวเกมนะฮะผมแนะนำร้านนี้เลยนะฮะเติมเกมโซนนะฮะซึ่งเพื่อนๆสามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะฮะแอดเติมเกมโซนนะฮะอย่าลืมตัวแอดด้วยนะฮะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเติมจริงๆใช่ไหมฮะเพื่อนๆทำเพียงแค่แจ้งราคาที่จะเติมนะฮะแจ้งเลข ID นะฮะแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินนะฮะไปให้ทางร้านนะฮะแล้วรอประมาณ20นาทีถึง60นาทีนะฮะเงินจะเข้าทันทีนะฮะซึ่งการเติมที่ร้านมันดียังไงก็คือมันราคาถูกกว่าในเกมนะฮะพอสมควรเลยนะฮะซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำนะฮะถ้าเกิดคนที่เติมเยอะจริงๆเนาะหรือว่าคนที่ประหยัดจริงๆนะฮะและนอกเหนือจากเกม PUBG เองแล้วนะฮะทางร้านก็ยังมีเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะเช่น Speed Drifter Ragnarok และอื่นๆอีกมากมายนะฮะก็เพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เองเลยเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปต่อนะฮะเหมือนผมเห็นอะไรแว่วๆนะฮะในเวิร์กช็อป Weapon นี่ Lizard Raw M46 อัปเกรดอีกแล้วซึ่งรอบนี้มาแบบจัดเต็มอีกแล้วนะฮะก็คืออัพจนเวล 7 ไม่รู้ว่า M4 กระบอกนี้จะเป็นของแดงหรือเปล่าเหมือน The Fool นะฮะแต่ลายโดยคร่าวๆจากแค่เวล 1 นะฮะก็ดูสวยหรูแล้วนะ แล้วก็เวล 2 นะฮะก็จะเป็น Q Effect ที่ผมชอบนะชอบมากด้วยนะฮะเป็นสีรุ้งเลยอะ ดูดิ แล้วก็อัปเกรดเป็นเวล 3 ลายกิ้งก่าเนาะซึ่ง เหมือนเป็นกิ้งก่าแบบกึ่งๆเหมือนไดโนเสาร์อะมันออกแนวแบบสลักไว้บนหินอะประมาณนั้นนะฮะ เก๋นะผมชอบนะเหมือนปืนของเล่นเลย <laughs> แล้วถัดมาเป็น Q Message นะฮะเฮ้ยสวยนะ ผมชอบสีมันมากเลยอะอ๋อมันมีเอฟเฟกต์หน่อยๆด้วยอะดูดิเด่นนะเด่นนะใช้ได้ใช้ได้ชอบชอบแล้วก็เวล 5 นะฮะ เป็น Result Emote เฉยๆนะกับ Result Emote นะฮะมันยังดีได้กว่าเนี้ยหรือไม่เอา Result Emote แล้วเอาเป็นอย่างอื่นแทนอ่ะน่าจะดีกว่านะฮะแล้วก็ระดับ Ultimate ดูแบบเผินๆนะจะดูเหมือนปืน M7 นะมันจะดูแบบกระบอกแบบ ใหญ่ๆหน่อยตรงปลายๆนะฮะแต่โดยรวมถือว่าโอเคนะเหมือนปืนของเล่นมากเลยอะแต่แบบผมชอบอะ ใช้ได้ใช้ได้ผมอาจจะอัพแล้วเนี่ยแล้วก็อันสุดท้ายนะฮะเวล 7 Loot Crate นะฮะเฮ้ย คือตอนตายแล้วมันจะอ๋อมีเอฟเฟกต์นี้ด้วยอะดูดิ ตายแล้วมันจะไม่ได้เป็นกล่องแบบนิ่งๆทันทีนะฮะแต่เหมือนจะมีเอฟเฟกต์แบบเหมือนตกลงมาเฮ้ยอันนี้เจ๋งนะฮะถึงมันจะไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะแต่สีมันอะแน่นอนหวือหวาแน่นอน กล่องไม่ได้ดูใหญ่อลังการขนาดนั้นแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะฮะ อันนี้ต้องรอมันมาก่อนเนาะซึ่งจริงๆแล้ว AK ก็ยังไม่มาเลยมั้งเนี่ยAK ก็ยังไม่มาเลยใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะหรือมาแล้ววะ น่าจะยังปะใช่ยังสิเพราะผมยังไม่มีถูกแล้ว ใช่ AK ยังไม่มาอยู่กระบอกเดียวนะฮะ ซึ่ง AK ก็ต้องมาก่อนแหละ และอันนี้ค่อยมาตามทีหลังเนาะ แต่อันนี้น่าสนใจมาก แต่ก่อนอื่นเลยเราไปแก้แค้นกับกล่องกล่องหนึ่งก่อนดีกว่า จริงๆอยากได้รถไม่อยากได้นะ แต่แบบ มันไม่น่าออกอะมันออกยากมากเลยสักหน่อยก็ได้มั้ง เอาจนกว่า luck ผมมันจะ reset แล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นของแดงด้วยแหละ มันน่าจะออกยากมาก มากมาก อันนี้ก็มีแล้ว Reset หรือยังนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดู อ๋อโอเคยัง reset อ๋อไม่ reset ด้วย โอ้มีมันเหมือนการบังคับให้ผมสุ่มต่อเลยอะโอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย โคตรขยะ อันนี้ต้อง reset ไม่ reset ด้วย ยอม โอ้โห นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับดวงของผม ดูดิ luck 137ฮัลโหล จังหวะนี้ ไม่รี <laughs> นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น จริงๆนะ มันเกิดอะไรขึ้น ผมจะหมดกับอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ luck ผม164แล้วอะ193ฮัลโหล อะไรอะ <laughs> เอาจริงอะ เอาจริงอะ อันเนี้ยต้อง มันต้อง reset แล้วล่ะ โอ้ หมดคำพูดล่ะ แบบหมดจริงๆอันนี้ไม่มี แต่ไม่คุ้มอ่ะ ของแดงก็ไม่ได้ด้วยนะประเด็นนะฮะ โอ้โห คืออะไรอ่ะ ผมอยากได้รถแดงมากนะ แต่ ไม่ไหวอ่ะ กล่องมันเน่ามากเลย เน่าจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย มีให้สุ่ม10 ครั้ง สักหน่อยได้ไง โบร ขอชุดแดงได้ไหม ออบูจริงๆฮะรอบนี้ ผมว่าดวงผมหายจริงๆแล้วแหละ อันนี้คือแบบจริงจังนะ <laughs> มันหยาบอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังอยากได้อยู่นะ อยากได้เสียงอ่ะ ดูน่าสนใจมากๆเลย สักหน่อยได้กัน สัก ก็แลดูออกยากเหมือนกันนะเนี่ย อีกสัก20โอ้โห10 กล่อง <laughs> ไม่มีวี่แววของอะไรดีๆเลยนะฮะ เฮ้ย ยังไม่มี โอเคนะ ใช้ได้ หายสักรอบแล้วกันรอบท้ายละ ไม่งั้นผมจะหมดไปมากกว่านี้ไม่ได้ละ ออกยากนะออกยากเท่าที่ดูนะออกยากมากเดี๋ยวนะ Cyber Spin มันจะ reset แล้วนี่นา แล้วผมก็ยังไม่ได้ชุดแดงดู นึกว่าจะได้ถ้าได้นะ จะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆสำหรับวันนี้เลย อ๋อแต่ไหนๆก็ไหนๆละเอาให้หมดเลยก็ได้มั้ง UC เนี่ย สูงๆไปเลยแล้วกันไหนๆผมก็จะเอาชุดแดงให้ได้อยู่แล้วเนาะ ก็ skip สิ อุ้ยเหรียญเยอะโอเค ต้องการอย่างนี้เอามาเยอะๆไม่เอารถแล้ว มีเยอะแล้ว ขอเหรียญเยอะๆเหรียญ <laughs> มันเท่าไหร่นะ600เหรียญเนาะผมโคตรไกลเลย ต้องหมดอีกสักเท่าไหร่ ขอชุดเลยได้ไหมอ่ะ ไม่ได้โอเคหมดกัน UC หมดแล้ว <laughs> ตายเถอะ อันนี้ก็ไม่ได้ของดี <sighs> ขยะล้วนนะฮะ ช่วงนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะดวงหายหมดจะเรียกว่าหายหมดเลยดีกว่าเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า <laughs> และนี่นะฮะก็คือทางด้านของโปรโมชั่นในซีซั่นนี้นะฮะเราจะได้เป็นทางด้านของ ตั๋วฟรีเป็นตั๋วฟรีพรีเมียมนะฮะแล้วก็ทางด้านของชุดนะฮะ Brawler God Set แล้วจากนั้นก็จะมีทางด้านของปืน QBZ ให้ซื้อในราคา 180 UC เนาะซึ่งลายก็ดูน่าสนใจดีนะ แต่ ตังค์ไม่พอนะฮะ เอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน <laughs> จริงๆก็โอเคมันเหมือนแบบเป็นชุดเก่าใช่ไหม ใช่ไหมหรือมันแค่คล้ายๆชุดเก่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็ พูดถึงคลิปก่อนนะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นหน้าผมไปเยอะพอสมควรแล้วเนาะ <laughs> ก็ต่อไปนี้ก็คงไม่ต้องปิดหน้าแล้วแหละ ก็คงอาจจะมี vlog ของผมมามากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะมีโอกาสให้ผมได้ถ่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมถ่าย มือตัวเองหรือหน้าตัวเองระหว่างเล่นเกมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลองไปคิดดูเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการนะฮะผมยินดีที่จะทำเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรจะเสนอก็นำเสนอมาได้เลยนะฮะในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะฮะแล้วถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะหรือถ้าเกิดผมแบบไม่ได้รีวิวอะไรหรือลืมรีวิวอะไรก็บอกได้นะฮะโอ้กระทะนี้ น่าจะมาจากกล่องใหม่นะถ้าให้ผมเดาอันนี้เหมือนเป็นออเดิร์ฟแน่ๆเลยแบบให้มันทดลองก่อนว่า3วันจะดูเป็นยังไงนะฮะ ก็น่าจะมาแหละก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับเย้ เฮ้ยพวกมึง lizard ภาษาไทยแปลว่าอะไรวะลืมละ กิ้งก่าไอ้สัสนึกไม่ออกรู้ไหมว่ากู Google แล้วไปเจออะไรหรือเปล่าจิ้งจกพ่อ